ขอให้รวยปังปัง อะขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ่งไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน
เย้ มาค่ะมา บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันน่ะบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย เฮ้ย บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง แล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันแช อีลุงตุงนัง ถ้าบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปแม้เห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันน่ะบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยสวัสดีค่ะ
รู้ไหมล่ะจ๊ะฉันทำมาหา
โอ๊ยนั่งไม่ติดแล้ว
วิ่งเข้ากระเป๋า
มันมันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้น เยอะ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 คือพอดี บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันน่ะบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย เงินมาจากไหน
มาเทมา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ
เอ้า
อย่า
แต่รถช้าเร็วเร็วสิจ้า
ฉันจะพาคุณไปบาร์กับฉัน
เฮ้ย วู้ฮู้ นั่งไม่เป็นแล้วเว้ย จ้า ขอบคุณเสียงเพลงค่ะ มันจะลืมขอบคุณเสียงเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคนร่ำรวยจ้าคนร่ำรวยช่วยคนทั้งโลกนะคะสวัสดีครูสิตานะคะแม่ครูสิตานะคะสวัสดีทุกทุกคนเลยทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก <laughs> โอเคโอเค ตื่นเต้นจังเลย โอเคนะคะวันนี้มากับชุดยูนิฟอร์มนะคะเออมหาเทพแห่งการขายมหาเทพออนไลน์สายเสกค่ะ ตื่นยังคะไม่ตื่นมาแล้วฮะรถไอติมมาแล้วจ้า โอเค วันนี้ไม่มาคนเดียวค่ะมากับลูกสบู่นะคะ Happy Soap โอเคไหมคะไม่ได้ทักใครเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนทางบ้านนะคะยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รู้เพียงแต่รักก็พอใจโอ้โห นะคะเนื่องจากกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะร้องเองเลย โอเคไหมคะวันนี้นะคะสบู่นะคะจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้นะคะได้รู้จักกับลูกสบู่ของเรานะคะซึ่งนะคะ เปลี่ยนชีวิตของคนร่ำรวยเลยนะคะ อ่ะไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะคะแต่ว่าอยากจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นอดีตนะคะ อดีตนะคะที่แบบ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเคปะเออเป็นแบบนั้นเลยอดีตคือ มองหานะคะความสุขสงบทางจิตใจนะคะอดีตเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารในออสเตรเลียนะคะสิบเจ็ดปีแล้วก็ ไม่รวยนะคะแล้วก็ได้หมดเลยจริงๆแล้วชีวิตดีมากนะคะมี เงินก็ดีขายก็ดีธุรกิจดีลูกน้องดีเจ้านายดีไปที่ไหนนะคะก็มีแต่คนนะคะเปิดทางให้ตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าเฮ้ย กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราต้อง มีอารมณ์ดีด้วยต่อให้เราเป็นคนดี แต่เราอารมณ์ไม่ดีนะคะมันก็ ยังไม่สามารถที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้มันเป็นความลับระดับโลกนะคะถ้าคุณได้เรียนกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วคุณนะคะจะรู้เรื่องนี้ถ้าไม่รู้ก็ ไปดู Google ก็ได้นะคะ นิวรอนนะคะคลิปนิวรอนนะคะแล้วก็ไปดูหนังภาพยนตร์ The Secret นะคะจะเข้าใจมากขึ้นกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด วันนี้ เอ่อพอเริ่มต้นมานะคะได้เจอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ครูสิตาก็เลยได้ รู้ว่าเฮ้ย มันมีแบรนด์ที่ครูสิตาทำนะคะตอนแรกเนี่ยคือเป็นแบรนด์ Stone Magic World นะคะแล้วเราเริ่มต้นด้วยสินค้าที่เป็นหินมงคลนะคะสินค้าที่เป็นหินมงคลทั้งหมด นะคะเราถึงได้ตั้งชื่อว่า Stone Magic World นะคะคือหินมงคลนะคะหินมงคลที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนเรานะคะเรานะคะในฐานะพูดเป็นตัวแทนของครูสิตาเลยแล้วกันนะคะเรานะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันมาตั้งแต่สมัย Stone Magic World แล้วหินมงคลนะหินน่ะมันเป็นพลังงานสากลทั่วโลกนะคะหินหินนะคะหินมงคลทั่วโลกก็มีหินอ่าออสเตรเลียก็มีหินมีหินมีโอปอลนะคะ จีนก็มีหยกนะแบบนี้นะ ครูจะให้ดูนะคะเริ่มต้นเลยนะคะสินค้าของเรามีมากหลายนะก่อนจะไปถึงสบู่นะคะ แน่นอนอันนี้น้องสบู่ของเรานะมีนะคะหินมงคลถึงเก้าชนิดนะคะแต่ตัวเด่นๆนะคะก็จะมีเป็นพวกไหมดำแล้วก็มีเป็นพวกอ่า อเมทิสนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะคะแล้วก็จะมีสินค้าเป็น Midas Hand Cream นะคะอันนี้ก็มีหินมงคล มีสเปรย์น้ำแร่นะคะละอองทิพย์นะคะตอนนี้หมดนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นน้ำแร่แช่หินมงคล นะคะมีทาตาอัญมณีนะคะอันนี้นะคะก็เป็นมีหินนะคะมีหินมีมีหินน้ำแร่แช่หินน้องฉ่ำกันแดดนะคะก็มีหินนะคะมีหินจริงๆนะคะ มีหินมงคล อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ หรือจะเป็นน้องฉ่ำแบบซองนะคะก็มีน้ำแร่แช่หินมงคล ซึ่งหินมงคลของเราได้รับการล้างอาถรรพ์มาอย่างดีนะคะถูกวิธีเพราะครูสิตานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหินมงคลนะคะ อ่าแล้วก็ยังมีที่ลืมไม่ได้เลยลูกชายคนโตนะคะน้ำหอมพลังงานหินนะคะหกสีหกกลิ่นแน่นอนนะคะ เขาจะมีอ่าหินนะคะกับน้ำหอมรวมตัวกันจะสร้างพลังดึงดูดแบบขั้นสุดนะคะมีทั้งหมดหกสีหกกลิ่นนะคะวันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องน้ำหอมแต่จะพูดเรื่องสบู่โอเคปะ โอเคไหมอ่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะ เดี๋ยว จะให้ดูนะคะว่าเนี่ยมันคือที่ใช้เองนะคะนี่ยังเอามาไม่หมดนะคะแต่ใช้แล้วก็ไม่ทิ้งนะคะเก็บไว้เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีหิน มีหินอยู่นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราเชื่อว่าเขามี มีพลังดึงดูดทุกอย่างเลยแต่ทีนี้อ๋อยังไม่จบโหมันเยอะมากมันเยอะมากสินค้ามงคลของเราไม่ว่าจะเป็น Good Night My Cream ก็มีหินนะเป็นน้ำแร่แช่หินมงคลถ้าเราไม่เห็นเป็นหินหินนะคะเราก็จะ รู้ว่าเฮ้ยมันมีเอาหินไปแช่ในน้ำแร่แล้วน้ำแร่นั้นมาเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นะลิปสติกนะคะก็มีความมงคลอยู่อ่าและแม่มณีแน่นอนนะทุกอย่างเลยเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของแบรนด์เรานะตั้งแต่เริ่มต้นมา ทีนี้นะคะสบู่นะคะเป็นตัวที่ครูเลือกใช้ก่อนเพราะว่าตอนที่ครูเริ่มต้นเป็นตัวแทนโพสต์ขายอ่ะ ครูอ่ะก็ยังไม่มีทุนแล้วครูอ่ะ จริงๆแล้วขวดแรกที่ครูใช้อ่ะคือน้ำหอมนะคะคือน้ำหอมกลิ่นกลิ่นรวยมหารวยเป็นอาสินค้าลูกตัวแรกนะคะที่ครูรับมานะคะแล้วครูอ่ะแบบเลือกกลิ่นนี้ก่อนเลยนะคะเป็นกลิ่นสปอร์ตนะคะแล้วก็มันเหมาะกับแบบว่าความหล่อนิดนึงแล้วก็สามารถดึงดูดแบบโชคลาภใหญ่ได้เลยครูนะคะรับลูกน้ำหอมรวยมหารวยมาก่อนแต่หลังจากนั้นนะคะ ครูก็ยังไม่รู้ว่าครูจะทำยังไงกับการ เรียนแล้วก็การทำกับแบรนด์นะคะครูก็เลย ตัดสินใจนะคะที่จะรับลูกสบู่มานะคะอ่ะครูจะเข้าเรื่องเลยลูกสบู่นะคะลูกสบู่ของเรานะคะเมื่อก่อนนี้นะคะอดีตนะคะเล่าให้ฟังเขาชื่อว่าลูกสบู่ล้างซวยค่ะ สบู่ล้างซวยค่ะแต่ว่าเนื่องด้วยการทำธุรกิจอะไรต่างๆเราไม่สามารถเรียกเขาได้แบบนั้นนะคะเราเลยเปลี่ยนชื่อเขาเป็นสบู่ Happy Soap ค่ะ Happy ก็คือมีความสุขนะคะใช้แล้วก็มีความสุขนะคะครูจะบอกนะคะสามข้อนะคะสามข้อดีของการที่ลูกสบู่นะคะเขาสร้างคุณค่าให้กับเรายังไงนะคะ เรานะคะมาเหมือนกับคนที่เริ่มต้นดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันแน่นอนเลยนะคะคุณจะต้องมาแบบว่าขมุกขมัวมาเลยนะคะ อย่างครูนี่เริ่มต้นมาจากแบบว่าผิดศีลห้าข้อเลยนะคะเรียกว่าดำสนิทนะคะจะเรียกว่า อ่าชั่วสุดขีดมาก็ได้นะศีลห้าข้อยังรักษาไม่ได้เลย นะคะครูก็ไม่รู้ว่าครูจะออกมาจาก เอ่อห้วงอารมณ์แบบนั้นได้ยังไงนะคะแต่ครูก็เชื่อว่าเฮ้ยกูเป็นคนดีได้นะคะครูเชื่อว่าอย่างนั้นเมื่อครูรู้ว่าสบู่ Happy Soap นะคะสบู่ล้างซวย Happy Soap เนี่ยจะสามารถที่จะ ล้างมนต์ดำคุณไสยสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้ออกไปจากเราได้โอ้แม่เจ้านะคะโอ้โห สบู่ล้างซวยได้จ้าโอเคนะคะข้อที่หนึ่งเลยนะคะ Happy Soap ของเรานะคะมีคุณสมบัติในการปัดเป่าค่ะสามปอนะคะสามปอ มีคุณสมบัติในการปัดเป่าปัดเป่ามนต์ดำคุณไสยเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาปัดเป่าออกได้นะคะมันแบบ เอาจริงๆจริงๆนะคะไม่เชื่อจะให้ดู มีของนะคะคนมีของอย่าลองดีนะนี่ นี่คือ Happy Soap ก้อนแรกๆเริ่มต้นมา Happy Soap จะเป็นก้อนใสเป็นสบู่กลีเซอรีนแบบนี้เขาล้างของเราเนี่ยนะคะนุ่มชุ่มชื้นผิวหน้า นะคะไม่มีนะเมื่อก่อนคือแบบใช้ชิเชโดโอ๊ยพูดไม่ได้นะผลิตภัณฑ์คือครูนะคะทาครูจะใช้เครื่องสำอางญี่ปุ่นนะคะเป็นแบบนั้นเลยคือรวยอ่ะคือเข้าใจปะคะคือแบบว่ารวยก็ใช้แบบนั้นแต่พอเรามาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตสบู่อ่าธรรมดานะคะ ก็ละไม่กี่บาทสิบบาทก็ถูได้นะคะแต่มาเจออันนี้ค่ะสามารถล้างเครื่องสำอางออกได้เป็นสบู่กลีเซอรีนอย่างดีแล้วยังเป็นมงคลอีกอ่าครูนะคะเริ่มใช้มันควรจะใสๆแบบนี้ไหมคะ มันควรจะใสๆแบบนี้ล้างไปมันก็ควรจะใสแบบนี้แต่ปรากฏว่าเป็นแบบนี้จ้า นะคะสบู่มีหินนะคะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ตอนนั้นยังบวกไม่ขาดนะคะไม่ได้ยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งสบู่เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะสบู่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ดีขึ้นนะคะนั่งสมาธิก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังเป็นแบบนี้อีกนะคะ เรารู้ตัวเลยนะคะว่าเฮ้ยเรายังไม่ยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งเลยเรายังบวกไม่ขาดเลยจริงๆนะคะเพราะสบู่เขานะสามารถที่จะปัดเป่าแล้ว เหมือนกับตายแทนเราได้อะ เหมือนกับตายแทนเราได้คือรับเคราะห์แทนเราได้แล้วเขาเป็นแบบนี้ค่ะคุณ <laughs> นี่คือก้อนที่ครูใช้มานะคะ ครูเคยใช้เขานะ จนถึงก้อนเหลือเม็ดแค่นี้ค่ะคุณ นะคะแค่นี้ก็มีนะคะเล็กมากแต่ก็ไม่ได้เป็นสีฟ้าเห็นไหม แล้วเมื่อเขาหมดไปนะคะครูจะเก็บสะสมหินเอาไว้นะคะเพราะว่าหินเป็นหินมงคลนะคะก็เก็บสะสมไว้แบบนี้อู้ขอโทษนะลูกขาขอโทษจ้ะลูกนะคะ พอมาต่อมานะคะจะให้ดูนะขนาดของความที่เราพัฒนาตัวเองเรียนรู้พัฒนานะคะเข้าสนามแม่เหล็กเกาะติดกับคนสำเร็จแล้วก็นั่งสมาธินะคะ ดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นเยอะเลยเป็นสีฟ้าขึ้นแล้วเห็นไหมพวกเรานะคะ นะคะ อันนี้นะ เป็นอีกก้อนหนึ่งนะคะอันนี้นะ ก็ยังขุ่นอยู่เห็นไหมคะ แต่เนี่ยนะคะเป็นก้อนที่ใช้ปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ ใส บวกขาดยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งเลยนะคะดูได้เลยนะคะว่ามันมันแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ย เขาเป็นเครื่องสัญญาณบอกเราได้เลยนะคะว่าวันนี้เราอ่ะยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งอยู่หรือเปล่าเพราะว่าสินค้ามงคลของเราทุกตัวมันใช้สำหรับกำกับจิตนะคะตัวแรกเนี่ยหัวข้อแรกคือปัดเป่า มันจะยิ่งใหญ่นิดนึงนะยิ่งใหญ่นิดนึงนะคะเพราะเราต้องล้างเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เราเวลาครูอาบนะคะครูก็จะเห็นเลยว่าฝักบัวนะคะเหมือนกับน้ำมนต์ที่พรมล้างพระพรมเรามาจากสวงสวรรค์นะคะแล้วก็สบู่นี้นะคะถูไปเนี่ยนะคะขนลุกขนลุกสู้สู้สู้เลยเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ขนลุกสู้สู้เลยนะคะแล้วก็เรารู้เลยว่าเฮ้ยเขากำลังเริ่มทำงานนะคะแล้วปัดเป่านะปัดเป่าเอาสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปขณะที่ถูไปนะคะครูก็สั่งจิตตัวเองโปรแกรมตัวเองไปนะคะว่าสบู่นี้นะคะมันจะชะละมลทินนะมนต์ดำคุณไสยสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตฉันณบัดนี้ฉันเป็นคนใหม่วันนี้ฉันเป็นเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาลล้างออกอะไรที่ไม่ดีคำพูดไม่ดีความคิดไม่ดีหรืออะไรที่ไม่ดีหรือที่เคยไปทำอะไรไม่ดีมาออกไปหมดวันนี้ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ถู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 นะคะรอบที่สองนะคะ รอบที่สองนะอาบแล้วรวยนะคะอาบแล้วรวยนะ อาบแล้วรวยนะคะก่อนที่จะรวยมันปัดเป่าออกไปแล้วข้อที่สองคือปกป้องนะปกป้องปกป้องเราเหมือนกำแพงแก้วเจ็ดชั้นปกป้องเราเหมือนกำแพงแก้วเจ็ดชั้นนั่งสมาธิไปด้วย ใช้สินค้าไปด้วย มีความเชื่อไปด้วยนะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ นั่งสมาธินะคะแผ่บุญนะคะคุมสีนะคะอ่าแล้วก็เห็นเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นนะครอบคลุมตัวเราแล้วเราเลือกที่เราจะเป็นคนดีนะคะเลิกทำชั่วทั้งปวงนะคะแล้วมาทำความดีนะคะทำตัวให้เป็นคนดีปกติมนุษย์เนี่ยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้อง รอบที่สองล้างเพื่อปกป้องปกป้องนะไม่ให้อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาหาเราได้ด้วยความเชื่อนะคะสบู่นี้จะปกป้องคุ้มครองเป็นเหมือนกับรังสีออร่าเลยทีเดียวนะคะรังสีออร่าคลุมตัวเราไปที่ไหนก็แบบไม่มีภัยอันตรายไม่มีอำนาจมืดใดที่จะทำร้ายเราได้เพราะเราเป็นคนดี เราเป็นคนดีไม่มีสิ่งอำนาจใดจะทำร้ายเราได้แน่นอนนะคะ ปกป้องทุกอย่างเลยแต่เราต้องดีจากเนื้อในเราต้องดีจากข้างในของเราจริงๆนะคะเราต้อง ยืนหนึ่งก็คือเป็นแบบตั้งใจที่จะ ไม่ประพฤติผิดในไม่ทำผิดในทุกๆด้านนะคะภาษามนุษย์ไม่ทำผิดในทุกด้านศีลทั้งห้าข้อหรืออะไรที่ไม่ดีเราแยกแยะออกแล้วว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำ สบู่เนี้ยมันมีหินมงคลถูกไหมคะมันก็จะ ทำให้เราเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตครูไม่ได้นั่งสมาธิอย่างเดียวนะครูทำทุกอย่างที่ครูติตาสอนครูเต้นครูร่าเริงเบิกบานยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งสำนึกรู้คุณกตัญญูตื่นเต้นละลิกละลีแล้วจะเห็นว่าเฮ้ยครูมีขึ้นบ้าครูมีขึ้นละลิกละลิครูมีขึ้นตื่นเต้นครูแบบสปื้สปาร์ตครูเป็นคนมีพลังงานสูงนะครูเป็นคนที่แบบว่า active ตื่นเต้นตลอดเวลา เออมีคลื่นแห่งความตื่นเต้นตลอดเวลามีคลื่นแห่งพลังแห่งความแบบน้าไม่ยอมมีทุกอย่างที่เราสามารถที่จะพิชิตเป้าหมายได้ นี่แหละค่ะคือเราเลือกที่จะเป็นคนดีนะคะมันจะไม่มีอะไรมาหักล้างเราได้แต่สบู่จะเป็นสัญญาณเตือนภัยให้เราว่าวันนี้เรายืนหนึ่งขึ้นหนึ่งจริงหรือเปล่า สบู่จะเป็นสัญญาณเตือนภัยนะคะว่าเรายืนหนึ่งขึ้นหนึ่งจริงหรือเปล่าเขาจะเปลี่ยนสีเขาจะเปลี่ยนสีนะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ลองมาหลายก้อนแล้วนะคะลองมาหลายก้อนแล้วนี่คือก้อนปัจจุบันน่ารักแบบ มันก็ไม่ได้ใสเท่ากันแต่คือใส แต่คือเรียกว่าใสมากนะคะ ปกป้องให้เรานะคะไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราเป็นหินนะคะ มีคุณอนันต์แต่มีโทษมหันต์หากว่าผู้ใช้ไม่รู้ว่าถ้าเรานะ พูดดีคิดดีทำดีอารมณ์ดีรู้สึกดีหินจะมีพลังดึงดูดทวีคูณนะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราแบบโอ้เข้ามาแบบว่าที่เคยได้นะคะมันจะเข้ามาแบบถาโถมเราเลยทีเดียวแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราใช้สินค้าของแบรนด์เรานะคะพวกหินมงคลพวกนี้คุณไม่รู้แล้วคุณยังคงพูดบ่นกลด่าคุณยังคงที่จะแบบว่าอารมณ์ไม่ดีปี๊ดปาดอยู่นะคะ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวลบๆเข้ามาหาคุณนะคุณลองสังเกตได้นะคะ วันนี้ สบู่นะคะ เขาเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตที่ทำให้เรา รู้เท่าทันจิตเราเองว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องพูดดีคิดดีทำดีอารมณ์ดีรู้สึกดีแน่นอนนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะสบู่นะคะ ปัดเป่าแล้วนะคะปกป้องแล้วนะอันที่สามคือเขาจะเปิดประตู สู่ความมั่งคั่งพระคลังสวรรค์เปิดนะบัดนี้ค่ะนะคะเราอธิษฐานจิตนะคะเรานั่งสมาธิเราเรียนกับครูสิตาอยู่ในคลื่นสนามแม่เหล็กกับครูสิตาแล้วก็มาทำแบรนด์กับครูสิตาเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันกับ ที เอส ดับเบิลยู นะคะครูเริ่มนะทำแบบนี้ตลอดระยะเส้นทางของการไปสู่เป้าหมายของครูขึ้นผู้นำหลักแสนนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์นะครูสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้รู้เท่าทันจิตตัวเองชนะตัวเองได้นะคะชนะทุกผลลัพธ์เมื่อครูมีสติ นะคะเมื่อครูมีสติขอบคุณลูกสบู่มากๆเลยที่อยู่กับครูตลอดระยะเวลานะคะเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอเหตุการณ์สถานการณ์แต่เขาอยู่กับเราตลอดเวลาเขาจะช่วยชำระล้างในยามที่เรานะคะเจอเหตุการณ์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหมดพลังลงเราเข้าไปอาบน้ำแล้วเราก็อาบเขามันชุ่มแบบเฮ้ยมันเหมือนกับว่าได้ชีวิตใหม่มันเกิดใหม่ในร่างเดิมทันทีเลยนะสามารถที่จะไปต่อได้ทันทีเสมอซึ่งมันไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมครูถึงอยู่ที่นี่ได้ยืนหยัดกับแบรนด์นี้ได้มาตลอดนะคะเพราะครูมีสินค้าทุกตัวนะคะรวมทั้งลูกสบู่ด้วยนะคะเขาช่วยให้เราแล้ววันนี้เราเชื่อของโคตรเชื่อเลยว่าการที่เรานะคะใช้สินค้ามงคลแล้วเรียนกับครูจาพูดดีคิดดีทำดีอารมณ์ดีรู้สึกดียืนหนึ่งบวกขาดนะคะและ ทำทุกอย่างที่ครูสิตาสอนนะวันนี้เราสามารถเสร็จสำเร็จง่ายๆกับแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู ได้ซึ่งเขามีระบบเรามีระบบแบบ เรามีระบบอัจฉริยะซึ่ง เอื้ออำนวยให้เราสำเร็จง่ายจริงๆนะคะเนื้อหาเกี่ยวกับระบบหรืออะไรต่างๆนะคะ ทุกๆคนก็ได้แนะนำแล้วถ้าอยากรู้ลึกนะคะมันจะมีสอนนะคะในคอร์สปั้นรักย่าหนึ่งปั้นรักย่าสอนสอนสร้างรวยนะคะด้วยผู้นำตัวจริงนะคะจะมีผู้นำหลักแสนผู้นำหลักล้านมาสอนเลยแล้วก็มีคอร์สสร้างคนสร้างรวยด้วย ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ถ้าจะให้แบบขายเก่งแบบนี้เลยนะต้องนะเป็นตั้งแต่ระดับ วี ไอ พี ขึ้นไปจะได้เรียนนะคะคอร์ส Millionaire Academy นะคะคอร์ส ผู้นำหลักล้านของแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู นะคะแล้วคุณนะจะได้เรียนการตลาดเหนือมนุษย์นะคะที่สุดในโลกแล้วที่เราไม่มีการยิง ad ไม่มีการสร้างดาราเน็ตไอดอลนะคะเราสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จากคน no นี้ no name ไม่มีใครรู้จักวันนี้ครูเป็นที่รู้จักของทุกคนเลยครูนะสร้างตัวตนมาจาก Facebook นะคะครูมีกลุ่มปิดนะคะแบ่งปันนั่งสมาธินะคะสอนน้องนั่งสมาธิสี่แปดเก้า สี่แปดแปดเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีคนเข้ามาในกลุ่มนะคะรับการแบ่งปันไปถึง สองพัน กว่าชีวิตแล้วนะ สองพัน กว่าครอบครัวได้เปลี่ยนแปลงจากการแบ่งปันฟรีของเรานะคะวันนี้ครูมีความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาใหม่ได้นะคะครูแนะนำเลยนะคะครูนั่งสมาธิฝึกสมาธิควบคู่กับการใช้สบู่นะคะเราสามารถไปต่อได้ตลอดเส้นทางเพราะว่าเราจะสะอาดและเราจะสงบนะคะและเราจะสว่างเราจะมีปัญญานะคะในการที่เราจะคิดอ่านในการหาทางออกนะคะว่าวันนี้เราจะมองเห็นช่องทางดีๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยที่ไหนมันมีโอกาสแล้วเราอ่ะจะรีบคว้ามันปาฏิหาริย์นะมันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาถ้าเราเลือกที่จะ งับมันทันทีนะคะกระโดดงับไม่เคยรอโอกาสเลยนะคะเนี่ยแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะก็จะมีการตลาดเหนือมนุษย์ของคุณตาที่ระยองนะคะโหมันสุดยอดมากๆเลยนะคนเป็นพันๆคนจะได้เปลี่ยนชีวิตนะคะจากการที่จะ ไปเรียนคอร์สนี้นะคะที่ระยองเรียนสดกับครูสิตาทำยังไงก็ได้ให้คุณเจอครูสิตาให้เร็วที่สุดชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะวันนี้นะคะครูแนะนำเลยนะคะกับลูกสบู่นะคะ Happy Soap สามารถที่จะ ช่วยเรานะก่อนที่ครูจะไปนะคะครูมี ของสมน้ำหน้าคุณให้นะคะ นะคะครูขอแค่สามคนแรกนะคะที่พิมพ์ว่า สามคนแรกที่พิมพ์ว่าสามปอนั้นมีอะไรนะ แล้วครูจะจบเลยนะครูแจกฟรีนะคะไม่คิดค่าส่งไม่อะไรให้แค่สามคนแรกนะคะ ให้แค่สามคนแรก ให้สามก้อนนะแจกฟรีนะคะ Happy Soap เอาไปเปลี่ยนชีวิตกันเลยเอาไปเปลี่ยนชีวิตกันเลยนะสามปอมีอะไรบ้างนะคะสามคนแรกนะคะ อ่าขอเพลงค่ะ แล้วเราจะจบกันด้วยการที่ <laughs> ขอเพลง ขอเพลงกันดื้อๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะอ่า ครูเสียส้มสตูดิโอนะคะและทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะที่ช่วยทำให้วันนี้นะคะสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะในช่วงนี้นะมีใครพิมพ์ได้นะคะว่า สามปอมีอะไรครบทั้งสามอันเอาไปเลยนะคะเอาไปเลยนะคนละก้อนนะ เดี๋ยวเอาไปเอาว่าเป็นแบบนี้นะครูเต้นออกไปเลยนะเดี๋ยวครูจะไปอ่านย้อนคอมเมนต์นะแล้วครูนะคะจะมาโพสต์หน้าเฟซให้นะคะว่าใครได้รับไปค่ะ ฮะจ้า ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะเอาสบู่ไปเปลี่ยนชีวิตสามคนแรกผู้โชคดีเอาไปเลย นะเอาไปเลยนะเดี๋ยวจะทัก inbox ไปหา มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอาด
ให้มัน
ให้มันสเปิดสปาดกันหน่อย
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด
คุณนิตยา
ให้มันสนุก
คุณนิตยานะคะเอาตามเน็ตครูนะ คุณนิตยา
ลอยไปตามตะวัน ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา
โค้ช โค้ชป๊อกกี้ โค้ชป๊อกกี้ คุณนลิศลา โอเคครบ พบกันใหม่นะคะโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเบานิดนึง ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลืมบอกไปพรุ่งนี้พบกับครูธิตานอร์เวย์ นะจากอดีตคนทำร้านอาหารทำแบบโรงแรมนะคะแล้วก็ปัจจุบันทำงานปั๊มเชลนะคะทำมาเยอะมากมายทำงานสามกะไม่รวยแต่ว่าสามารถขึ้นผู้นำหลักแสนได้นะคะพรุ่งนี้ครูติตานอร์เวย์จะมาบอกเราว่าเฮ้ยวางจิตยังไงนะทำให้คนนะเข้ามาหาเราแบบง่ายๆสบายๆเลยไปแล้ว ขอบคุณค่ะ